โทษเลยถูกลงโทษตามกฎคนเศร้า หัก อยากให้เจ้าหูคัก ว่าคนอกหัก มันเจ็บขนาดแงนเบิ่งหอโหวตที่สูงโจดโลดยามจอยจอยจัดใจคนถูกลืมสะลือสะลืมคือใจสิขาดถ้านายกเพิ่นอนุญาตสิปีนไปห้องฟ้องคนใจ เพชร ฝากเสียงโหวตลอยไปบอกน้องจอยอย่าจอยจัด อย่าบล็อกอย่าตัดคนที่คอยอยู่ทางร้อยเอ็ด หอโหวตตระงานถ้าบึงพระลานบ่แห้งอย่าเฮ็ด กลับมาแห่บุญพระเวทกลับมาเฮ็ด ก้อยร้อยเอ็ด สู่อายกิน แน่
อันดับที่14ครับ รอจอยที่101ซิงเกิลล่าสุดครับจากเจมส์จตุรงค์
คนลูกทุ่ง FM 103
Top 20
ฮิตติดเทรนด์
ท็อปกี้ ขยี้ข่าว
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสมุนไพรสำเร็จรูปตราแม่แจง แม่แจง สะอาดอร่อย ดีต่อสุขภาพ หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ สนับสนุนโดย อินน่างาดำ งาดำคั่วแท้100%
และมาถึงช่วงเวลาของท็อปกี้ขยี้ข่าวครับในเวลานี้ 10:10 น.ครับสวัสดีพี่ท็อปด้วยครับผม
ฮัลโหล สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคุณผู้ดู
แล้วก็สวัสดีทุกท่านนะฮะ
และ ทุกๆคนนะฮะที่ติดตามกันอยู่นะครับ ประมาณล้านสี่ ตอนนี้1.4 ล้านละ
ล้านสี่อะไร
ฮะ
หน่วยเป็นอะไร
เป็นเซนติเมตร1.4 ล้านเซน
อะไรมันจะยาวแท้
1.4 ล้าน
ล้านสี่เซนนี่ก็ยาวนะ เอา
เออ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางวิทยุครับที่คนลูกทุ่ง FM 103 ฮิตติดเทรนด์แล้วก็จะเป็นทางแอปพลิเคชันของเราครับทั้งในระบบ
ฮะ
iOS และในระบบ Android ครับที่ติดตามฟังคนลูกทุ่ง FM 103 อยู่จากแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือของคุณ
ครับ
และแน่นอนครับในช่วงเวลานี้พิเศษเลยด้วยนอกจากได้ดูได้ฟังไม่ใช่ต้องบอกนอกจากได้ฟังแล้วยังได้ดู
ดูผ่านสดๆเลยผ่านทาง YouTube ของเรา
ใช่ครับได้ชมกันด้วยนะครับมาในช่องทางของ YouTube กันได้เลยครับตอนนี้เลยนะในช่องทางของเราเลยด้วยนะครับเข้ามาที่
อืม
YouTube ครับแล้วก็พิมพ์ภาษาไทยคำว่า
อืม
คนลูกทุ่งแค่นี้เองครับนะก็จะเจอกับพวกเราแล้วนะครับชาวด้อมคนลูกทุ่ง
ครับ อืม
FM 103 ฮิตติดเทรนด์นะฮะเห็นอันไหนที่มันแดงๆกับพริบอย่าไปดูผิดอันนะ
เออ
เห็นวันที่แล้วบอกว่าป้าแป๋วเข้าไปผิดวันมาละเอ๊ะทำไมส่งไปแล้วมันไม่ขึ้นนะ
อ่าใช่ เอออะไรเงี้ยเออ
แล้วก็คุยเรื่องอะไรกันนะเอ้าที่ไหนได้เข้าไปของวันที่แล้ว
อ่า ดังนั้นวันนี้นะก็จะบอกเอางี้ละกันบางคนเอ๊ะไม่รู้จะดูยังไงแดงไม่แดง ต้องดูที่
ดูยังไงฮะ
อีกี้ใส่เสื้อสี ใส่เสื้อยีน
ก็เกือบทุกวันนะได้ยินแต่วันนี้ข้างในลายมันจะเขียวๆหน่อย
แกซ้ำ ก็พี่ท็อปใส่ขาวดำ
ขาวดำเพราะพี่ไม่ค่อยได้ใส่โทนนี้ป่ะ
ใช่นะฮะ
พี่ท็อปใส่ขาวดำหรือวันนี้ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ น้ำ
น้ำท่วม น้ำท่วม
เป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมนั่นแหละถ้าเข้ามาแล้วเจอเนี่ยใช่เลยด้วยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่อง
นะฮะ ใช่ ฮะ
ขอบคุณกันก่อนเลยด้วยครับ
ได้เลยนะครับแน่นอนที่สุดนะต้องขอขอบคุณเครื่องดื่มผงสำเร็จรูปตราแม่แจงนะครับไม่ว่าจะเป็น
นะฮะ ครับ
น้ำขิงน้ำมะตูมเก๊กฮวย
นะมะตูมหรือน้ำเก๊กฮวยนะครับตราแม่แจงเลยด้วยนะครับ
นี่นะฮะ
แล้วก็ทักทายกันหน่อยด้วยนะฮะในช่องทางของ YouTube โอ้โหมาเยอะอีกแล้วพี่
มาเยอะกันเลยทีเดียวนะฮะป้าแป๋วคนแรกค่ะ
สวัสดีจ้าป้าแป๋วเอามงไป
เอามงหนึ่งไปเลย
สวัสดีพี่ท็อปและน้องกี้ด้วยนะฮะจากป้าแป๋วนะครับ
สวัสดีมงสองของเรานะฮะ
ให้เขาด้วยไหม
อะไรนะ
ให้เขาด้วยเหรอ
เอาเป็นว่าเอาเป็นมงพลาสติกกันแล้วกันปกติมงก็จะเป็นมงกุฎเพชรอะไรเงี้ย
เป็นมงกุฎเพชรมงกุฎทอง
อันนี้เป็นมงพลาสติก
อันนี้เอามงพลาสติกไป
เพราะว่าเป็นมงที่แบบว่าสำหรับคนที่ติด ติดหมูกระทะเรา
ใช่ติดหมูกระทะ
ติดแล้วติดอีก
ติดไก่กระทะติดทะเลกระทะ
ทุกอย่างเลยใดๆ
นั่นก็คือ
หมวยนภตา
ถูกต้องนะฮะ ต่อกันที่อันดับ3กันเลยครับพี่ฮะ
ก็คือพี่นาราขันธปราชจากเชียงใหม่ฮะ
สวัสดีครับผมนะเหรียญทองแดงครับพี่นาราขันธปราบสวัสดีด้วยครับโอ้เชียงใหม่นี่ไม่รู้น้ำท่วมป่ะเนาะ
อย่างเดี๋ยววันนี้จะมีความคืบหน้ามาแต่ว่าเชียงรายกับน่านไม่รอด
เนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อเลยด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะ
สวัสดีคุณศิรดาด้วยครับ
สวัสดีครับคุณศิรดานะมาในรางวัลชมเชยครับผม
แล้วก็มีคุณสมศร
สวัสดีพี่สมศรีด้วยนะครับ
ี น้องนาท่าข้ามก็มาแล้วจ้า
พี่นาก็มาแล้วจ้าสวัสดีพี่นาด้วยนะครับ
แล้วก็มีน้องจิ๊บจิ๊บ
น้องจิ๊บก็มาแล้วด้วยจ้าสวัสดีค่ะพี่ท็อปแล้วก็เฮียกี้สวัสดีลูก
สวัสดีคุณสุริยันจันทราด้วยนะฮะ
สวัสดีด้วยครับนี่บอกส่งกำลังใจให้ทหารไทยโอ้โหนี่มันหลายเรื่องเนอะไหนน้ำท่วมไม่พอแถมมีการปะทะกันที่ตรงชายแดนด้วยต่างหาก
ใช่ ก็เริ่มเปิดศึกกันแล้วเนี่ยตอนช่วง7 โมงกว่าเนี่ย
นะฮะยังแบบเขาเรียกเหมือนแบบอย่างเชิงกันเล็กๆอยู่ด้วยนะฮะ
นะฮะ ใช่แต่ว่าเขาเอาอาวุธมาติดขอบรั้วลวดหนามเลยนะ
อะไรแบบนั้นน่ะ
นะฮะอ้าวสวัสดีคุณสุรัตนาด้วยฮะพี่สุ
นะครับ ใช่ครับผมสวัสดีพี่สุรัตนาจ้านะบอกแชร์ให้เรียบร้อยแล้วด้วยขอบคุณมากนะครับคนอื่นอย่าลืมแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ
จ้าสวัสดีพี่หนุพิน
สวัสดีพี่หนูพินจากลาดพร้าว101ด้วยครับ
คุณพ่อวิสิตมาแล้วจ้า
มาทักทายคุณท็อปและลูกชายด้วยนะครับสวัสดีพ่อด้วยครับ
แล้วฮะคุณบุญช่วยนะฮะ
พี่จินด้วยพี่จินนะฮะสวัสดีพี่ท็อปนะน้องกี้นะฮะแล้ว
ใช่พี่จินด้วยนะ ใช่ คุณบุญช่วยบอกว่าไงฮะ
บอกว่าอยากฟังข่าวน้ำท่วมครับเนี่ยเดี๋ยวจะบอกให้
เดี๋ยวจะบอกอัปเดตเลยนะฮะหลายส่วนนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีคุณนครินทร์
ครับผมคุณนครินทร์นะส่งมาโอ้โหเป็นฝรั่งเลยวันนี้
ไฮ ไม่ใช่
ทำไมอะครับ
ฮิ
อ๋อ
เป็นคนระยอง
ระยอง
เขา ทักทายเป็นภาษาระยอง
สบายใจฮิ
ฮิเออ
อ๋อฮินะโอเคคุณนครินทร์ฮิ
ฮิ ฮิเออ
โอเคต่อมาเลยนะครับป้าเภาคุณสำเภานครรำด้วยนะครับเข้ามาแล้วนะฮะ
เออ นี่ อ่ะพี่อ้วนมณีรัตน์ก็มาฮะ
พี่อ้วนมาแล้วสวัสดีพี่อ้วนด้วยจ้าโบกมือทักทายเซฮายจากพี่อ้วนมาด้วยนะครับแถวแถวนู่นแสมดำเลยนะฮะ
นี่ แล้วพี่แหม่มสุพรรณก็ต้องอยู่สุพรรณใช่ไหม
ใช่แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้อยู่สุพรรณวันนี้อยู่แถวแถวอะไรนะตรงข้ามเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์
เออ อ๋อ
ที่ทำงานสำนักงาน
นะฮะ
สรรพากร <laughs> นะฮะ
ป้าจุกก็มาแล้วจ้ะป้าจุก
ป้าจุกสวัสดีด้วยครับ
คุณหนุ่มอันเมืองเลย
มาแล้วนะครับนะทั้งป้าจุกคุณหนุ่มอั๋นนะฮะสวัสดีด้วยครับ
สวัสดีพี่แมวด้วยครับ
พี่แมวก็มาแล้วพี่แมวเพิ่งตื่นใช่ไหมในวันนี้
พี่แมวครับจะบอกว่าสตอหมดแล้วนะครับ
เหมือนกันเลยนะกับว่าหมดแล้วเลยด้วยเหมือนกันครับ
<laughs> สตอหมดแล้วนะฮะต้องเติมพลังสตอเลยนะครับ
เนี่ย ทานดีเหลือเกินเลยด้วยนะฮะฝีมือดีทานดีเหลือเกินเลยด้วยพี่สายน้ำมาด้วยครับสวัสดีครับพี่ท็อปน้องกี้ขยี้ข่าว
เออ นะฮะแล้วก็มีคุณละเอียดธรรมศร
สวัสีดีจ้า
นะฮะแล้วก็ยังมีอีกหลายคนเลยนะฮะที่ก็เอาคุณอ๋องไทยศรีเกตว่าไงฮะ
นี่นะฮะคุณอ๋อง
วันนี้บอกว่าอยู่บางบอนกับเยาวราช
อ๋อเหรอ
รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่
วันนี้ถนนโล่งนะแปลกอาจจะเพราะว่าฝนไม่ตกว่ะพี่
เออ เออเออใช่ใช่
มันก็เลยเคลื่อนตัวได้ง่ายหน่อย
ถูกถูกถูก
คุณเสรีก็มาแล้วด้วยครับบอกสวัสดีครับวันนี้บ้านแพ้วแดดแรงมาก
อ๋อ นะฮะได้ซักผงซักผ้ากัน
ใช่ครับแล้วก็คุณกนกพรนะฮะนี่นะฮะพี่ลืมชื่อเล่นนะฮะปกติส่งมาเป็นชื่อจริงนะฮะสวัสดีค่ะน้องกี้นะฮะแล้วก็คุณท็อปด้วยนะคะนะแล้วก็ยังมีจากคุณอรวรรณนะฮะสวัสดีทั้งสองคนเลยฟังตลอดนะคะแต่ว่าฟังอยู่ทางวิทยุครับคุณอรวรรณกาดีโรจน์
อืม อ่า อ๋อวันนี้ก็เปลี่ยนมาใน YouTube บ้าง
YouTube บ้าง
ก็ดีฮะเปลี่ยนบรรยากาศดัง
ได้มาชมได้เห็นหน้าค่าตากัน
ใช่จะได้รู้ว่าหน้าตาดีเจเนี่ยดียังไงบ้าง
ใช่คุณสัญชัยบอกว่าสวัสดีครับวันนี้รามอินทรานะครับบรรยากาศคลึ้มๆ
โอ้อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยแถวๆนี้อยู่กิโลอะไรฮะคุณสัญชัย
ใช่ กิโลละ100
นะฮะ กิโลละ 100
<laughs> เป็นทุเรียนเจ้ะนะฮะ
เออ
แล้วก็คุณรณชัยสวัสดีครับคุณกนกพรพี่แอมเดี๋ยวผมนึกชื่อได้นะพี่แอ
พี่แอม พี่แอม
มนะครับพี่แอมด้วยก็เคยโทรมาหน้าไมค์ได้คุยกันด้วย
พี่แอมกนกพรนะฮะ อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ใช่ครับแล้ว
อ๋อ สวัสดีไปยัง พี่แมวบอกว่าแชร์แล้วค่ะ
ขอบคุณพี่แมวด้วยนะครับ
คุณรณชัยบอกดูสิทธิ์สัญญาณชัดเจนดีนะฮะ
สวัสดีคุณรณชัยด้วยนะครับ
เอาวันนี้พี่หมงดูเหมือนจะไม่มา
นี่ผมกำลังจะบอกเลยว่าผมเดาได้เลยพอเห็นแต่ละคนส่งข้อความเดาเลยพี่หมงหายไปเพราะอะไร
เออ พี่หมงหายไปเพราะว่า
แดดมาแล้ว
อ่า
แดดมาเพราะฉะนั้นพี่หมงต้องซักผ้า
ซักผ้า ถูบ้านขัดห้องน้ำใด
ดีไม่ดีอ่ะที่พี่ท็อปเล่นอาจจะจริงก็ได้นะ
ๆทำไมฮะ
วันนี้แกอาจจะโดนขึ้นไปซ่อมหลังคาก็ได้นะ
เอออะไรเงี้ยเพราะราคารั่วนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยฉันน่ะรู้มาว่าพี่หมงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแกมีกลยุทธ์ในการหลอกพี่แต๋ว
ใช่แล้วก็วันนี้แดดดีด้วย ทำไมครับ เฮ้ยยังไงอ่ะ
แกไม่รู้
จริงเหรอโอ้โหแล้วเราจะเล่ากันตรงนี้เลยเหรอเกิด
เล่ากันออกอากาศนี่แหละจะได้รู้เป็นทริคเป็นทริคเป็นทริคคืออย่างนี้แกตอนแกปีนไปบนหลังคาแต่ไม่ได้ไปซ่อมหลังคา
พี่หมงแล้วเกิดพี่แต๋วฟังอยู่เนี่ยอยู่ทำไงอ่ะ อ้าว
แกต่อสายยาง ต่อสายยางลงไปเออแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเฮ้ยวันนี้เกียดว่ะเปิดน้ำปุ๊บ
สายยางจากบนหลังคานะ แล้วทำไงต่อ
สายยางเข้าไป
โอ้เปียกแล้วครับเปียกฝนตกมาโอ้ทำอะไรไม่ได้เลยกวาดขยะก็ไม่ได้ตากผ้าก็ไม่ได้
เป็น ฝนตก ตก โอ้ไม่ได้เออ พี่แต๋วบอกอ้าวจ้า ว้าฝนตกอีกแล้ว
นั่นก็นั่งฟังเพลงไป
เออใช่ว่าฝนตกอีกแล้ว
เออฟังกี้ไปฟังพี่ท็อปไปฟังเออทั้งวันไปทั้งวันไปพบตกบ่ายหลับ
ได้ ลาบ คือแกเนี่ยต่อสายยางลงไป
โอ้พี่หมงร้ายจริงๆเลยอ่ะ
เออแล้วให้น้ำมันตกแต่หลังคามาเนี่ยพี่แต๋วเปิดหน้าต่างมาอ้าวฝนตกอ้าวไม่ต้องซักผ้าพ่ออะไรอย่างงี้
อ่า เอาฝนตก เออไม่ต้องกวาดบ้านนะ
เอออะไรอย่างเงี้ยเออ
อะไรอย่างนี้เออไม่ว่าเดี๋ยวต้องถูบ้านเดี๋ยวไม่แห้งด้วยอีก
อ่าใช่แกนี่แหละนี่แหละแก
อ๋อพี่หมงเป็นอย่างนี้นี่เอง
แกมากับสิ
ปรมาจารย์
ปรมาจารย์
ต้องใช้ว่าปรมาจารย์
เรื่องการหลอกเมียเนี่ยต้องพี่หมงคนเดียว
<laughs> โธ่พี่หมงผม
<laughs> ในฐานะที่ไม่เข้ามา
ดู กลายเป็นคนไม่ได้แค่ไม่ได้เข้ามาทักวันเดียวกลายเป็นคนไม่ดีไปแล้ว
เละ เละ
โอ้นะสวัสดีครับคุณแก้วใจด้วยนะคุณแก้วใจมารายงานตัวด้วยนะครับสวัสดีคุณแก้วใจด้วยนะฮะ
เออ นะหัวเราะกันไปสนุกสนานกันเลย
ใช่ครับนะแซวกันเล่นๆนะครับนะในทุกๆเช้ากันแบบนี้เลยด้วยนะครับผม
ทีเดียว อ่า นะฮะอ้าว
เอามาที่ข่าวคราวกันบ้างพี่วันนี้ผมมีข่าวคราวตื่นเต้นหลายเรื่องเลยเหมือนกันบ้านเราเนี่ย
โอ้โห ใช่นะฮะก็มาดูเรื่องราวของน้ำท่วมกันก่อน
ครับ
ซึ่งตอนนี้นะต้องบอกว่าหนักจริงๆนะฮะก็เรียกว่า
มันเกิดจากฟ้าฝนที่เราคุยกัน 2-3 วันที่แล้วทางกรมอุตุนิยมวิทยามีพายุเข้าที่ทางเวียดนาม
พายุ พายุวิภา
แล้วเสร็จปุ๊บวิภาแล้วมันก็ส่งผลมาทางภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนี่จะหนักเลย
อ่า ก็โดนเขาเรียกว่าเป็นพายุโซนร้อนแล้วก็โดนขนาดนี้เราโดนแค่ห่างๆไปปลายนะ
ครับ หางๆนะใช่
เออน้ำตกแล้วก็ทำให้ปริมาณน้ำเนี่ยมันไหลเข้าท่วมตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนเย็นๆแล้วนะฮะก็ไหล
เข้าที่ไหนก่อนยังไงพี่
ก็ที่น่านเลยโดนหนักสุดตอนนี้มาน่านก่อนเลยนะฮะก็น้ำเข้า
มาน่านเลยใช่ไหม
ท่วมบ้านนะฮะที่อำเภอเวียงสาเนี่ยล่าสุดเนี่ยท่วมไปแล้วเรียบร้อยนะฮะนอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับยังมีในตัวเมืองก็วิกฤตนะฮะถนนสายหลักที่ถนนน่านบ้านหลวงเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่ารถใหญ่ผ่านไปเนี่ยแทบจะแบบมิดล้อเลยนะ
ครับ ผมเห็นคนรู้จักผมอ่ะเมื่อคืนเนี้ยเห็นแบบเห็นกับตาเลยนะประมาณสัก4
ฮะ
ทุ่มอ่ะเขาก็ไปยืนหน้าบ้านยืนในบ้านเขาอ่ะแต่ว่ายืนหน้าบ้านเขาแล้วก็ถ่ายข้างนอกอ่ะ
ฮะ
เห็นเลยว่าข้างนอกเป็นน้ำแล้วก็ปริ่มเข้ามาในลานจอดรถบ้านเขาละ
เออเออ
แล้วเขาก็ถ่าย ตกดึกปุ๊บเนี่ยเขาก็ถ่ายละว่า
ก็ขึ้นไปอีกเหรอ
น้ำเนี่ยเข้ามาถึงตรงประตูบ้าน
อ่า
คือนึกถึงบ้านคนนะพี่นะแล้วข้างหน้าก็เป็นที่จอดรถมันก็จะมีหลังคา
เออเออเออ อ่า
แต่ตอนแรกเนี่ยแค่อยู่ตรงรั้วบิ่มๆเข้ามาหน่อยๆแต่ตอนหลังเนี่ยพอรอบดึกเนี่ยน้ำเนี่ยเข้ามาถึงในประตูบ้านข้างในละ
อ่า
คือไปประมาณแบบเกือบล้อรถละขึ้นเลยล้อรถมาหน่อยละแต่ยังไม่ถึงใต้ท้องรถ
อ่า เออ อ่า
ล่าสุดครับ
ทำไมฮะ
อันนี้เห็นกับตาเลยนะเล่าให้ก่อนนะล่าสุดเลยเนี่ยเมื่อประมาณสักตี 4หรือตี 5 ถ่ายว่ามันมาครึ่งบ้านแล้วอะ
โอ้โหก็เยอะจริงๆ
เจ้านี่ออกมาแล้วก็บอกว่าตอนแรกบอกว่าเราจะทำยังไงกันดีผมเห็นแคปชั่นนะเราทำยังไงกันดีต่อมาเฮ้ยน้ำมาถึงนี่แล้วเราจะต้องอพยพไปอันสุดท้ายใครมีเบอร์เรือติดต่อบ้างไหมครับจริงๆต้องเรือออกแล้วพี่เพราะว่าเข้ามาถึงในบ้านแล้วแบบกลางๆบ้านชั้นหนึ่งแล้วอะความสูงเลยอะไม่รู้ตอนนี้เป็นไงบ้างอะ
อืม ต้องใช้เรือกันเลยทีเดียว อืม ล่า ล่า ล่าสุดนี้นะฮะเขามีการปิด5สะพาน
เรียบร้อย
เพราะว่ามันน้ำมันท่วมมิดสะพานเลยมีสะพานไหนบ้างที่จังหวัดน่านสะพานศรีบุญเรืองนะสะพานนครน่านพัฒนา
อ่า ครับ ครับ
สะพานบ้านน้ำด้วน
อ่า
สะพานบ้านดู่แล้วก็สะพานพัฒนาภาคเหนือ
ทำไมน่านมาหนักจังเลยอ่ะ
คือปิดหมดเลยปิดหมดเลย
เดี๋ยวนึกแผนที่ประเทศไทยก่อน
นะฮะนอกเหนือจากนั้นแล้วนะฮะยังท่วมไปที่โรงพยาบาลตอนนี้กำลังโกลาหลเลยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาน้ำทะลักเข้าในตัวโรงพยาบาลต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโดยเฉพาะผู้ป่วยที่ใส่ท่อหายใจไปอยู่ในจังหวัดใกล้เคียงก่อนเพราะว่ามันท่วมเข้ามาถึงแบบถึงห้อง
ทำไมว่าน่านมาหนัก โอ้ยจริงเหรอ
ผู้ป่วยนอนเลยอ่ะ
ห้องผู้ป่วยแล้วอ๋อตาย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 
ห้องผู้ป่วยนอนเลยอ่ะนะฮะตรงที่ตรวจโรคทั้งหมดเลย
โอ้น่านติดอยู่ต่อตรงแถวเชียงรายเลยโน่นเนาะ
นะฮะวันนี้ ใช่คือเชียงรายนะโดนอยู่แล้วแต่ว่าครั้งนี้
ใช่เพราะอยู่เหนือข้างบนนู้น
น้ำเนี่ยน้ำเนี่ยมาที่น่านเยอะก่อนล่าสุดนี้ทางมูลที่องค์กรทำดีโดยดร.บุ๋มปนัดดาบุ๋มผู้ดีนะครับได้ลงพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ไปแล้วครับ
ไปแล้วเรียบร้อยฮะพร้อมกับเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งน้ำดื่มข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องเครื่องปรุงรสต่างๆเนี่ยใส่พร้อมไปเลยเพื่อที่จะแบบเผื่อใครที่ ลำบากและติดอยู่ในบ้านออกมาไม่ได้อย่างน้อยก็มีอาหารแล้วก็สิ่งประทังชีวิตโดยเฉพาะน้ำดื่มกับข้าวสาร
ใช่ เพราะออกมาไม่ได้จริงๆเลยนะทุกคนถ้าเกิดว่าเขาเรียกว่าน้ำมันสูงแล้วเสร็จปุ๊บเรือมันเข้าไปไม่ถึงรถมันเข้าไปไม่ถึงความช่วยเหลือมันยังเข้าไปยากๆอยู่อย่างน้อยเนี่ยมีอะไรกินประทังชีพไปก่อน
อืม ใช่ ใช่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบ้างถุงขยะเอ่ยขนมก็ต้องมีติดไว้ที่บ้าน
เนี่ย
สบู่ยาสีฟันอะไรอย่างเงี้ย
เชียงรายแล้วเนี่ยน่านเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยพะเยาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยน่ากลัวด้วยเหมือนกันนะครับดูตามแผนที่เลยนะพะเยาเลยอุตรดิตถ์อะไรแถวๆทางนั้นเลยด้วยนะครับ
เออ เออ พี่บุ๋มปนัดดาฝากบอกมานะฮะว่าตอนนี้ก็ยังสามารถที่จะร่วมกันบริจาคกันได้เหมือนเดิม
ว่า ทำยังไงครับ
นะฮะก็คือติดต่อไปที่เบอร์ของน้ององุ่นซึ่งเป็นเลขาของพี่บุ๋มได้เลยนะฮะเขาลงเบอร์ไว้
อ๋อ คือมูลนิธิองค์กรทำดีเนี่ยเหรอ
ใช่ 063 109 0945 นะครับ
อ่า 945
063 109 0945
ก็คือเป็นเบอร์ของเนี่ยแหละนะฮะน้ององุ่นคืออยู่ประจำที่มูลนิธิองค์กรทำดีสำนักงานใหญ่ที่ตรงปทุมธานีนี่แหละ
ใช่ถูกต้องนะฮะสามารถเอามาได้หลายอย่างเลยนะฮะน้ำดื่ม
อยากได้อะไรบ้างนะฮะไล่ไป1น้ำดื่ม
ข้าวสาร ข้าวสาร
ข้าวสาร บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอาหารกระป๋องสำเร็จรูปทั้งหลายแหล่
ทั้งหลายแหล่ทั้งหมดเครื่องปรุงได้หมด
เครื่องปรุงก็คือพวกซอสซีอิ๊วน้ำปลาน้ำตาลเกลือ
ซีอิ๊วอะไรเงี้ย อ่า
น้ำมันพืชนะครับสบู่ยาสีฟันแชมพู ถุงขยะและขนมทุกประเภทสำหรับเด็กๆนะครับที่เขาเอาพวกว่าไอ้พวกเครื่องปรุงนี่ก็ไม่ใช่หรอกบางทีเผื่อบางจุดมันตั้งกระทะตั้งเตาได้ก็จะได้ทำกับข้าว
เออ อ่า ใช่ เอออาจจะไปขึ้นไปบนชั้นสองอะไรอย่างเงี้ยนะเออไปผัดบนชั้นสองอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องปากท้องสำคัญจริงๆ ใช่ครับนะแล้วก็นั่งเรือเข้าไปแล้วก็เอาไปให้คนที่บางทีก็หนีขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้านอ่ะ
นะไปหุงข้าวบนชั้นสอง คือบางทีอะเราเข้าใจว่าทำไมบางคนบอกว่าทำไมไม่ออกมาทำไมไม่ออกมาเราก็จะออกไปอยู่ตรงไหนเพราะตอนนี้เนี่ยยังไม่มีศูนย์อพยพ
เออ ใช่ ยังไม่ตั้งยังไม่ตั้ง
ยังไม่ได้ตั้งนะเขาออกมาแล้วเขาจะไปอยู่ไหน
เรื่องเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกี้เลยด้วยสงสัยเนี่ยเดี๋ยววันนี้คงน่าจะประชุมเลยด้วยเหมือนกันนะฮะสำหรับทางการเลยด้วยเหมือนกันเนี่ยต้องด่วนแล้วเลยนะครับ
เออ ใช่ต้องรีบเลยนะฮะต้องรีบเลยใดๆนะฮะเออ
โหหลายเรื่องเลยด้วยเหมือนกัน นะครับนี่ก็เป็นในเรื่องราวของน้ำนะครับนะในเรื่องของน้ำท่วมนะครับที่บอกว่ามีพายุวิภา นะครับแล้วก็ส่งผลกระทบสำหรับพี่ๆน้องๆทางภาคเหนือนะครับโดยเฉพาะนะครับช่วงแรกๆเลยเหนือตอนบนนี่เลยแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่าน
อ่า อืม
อุตรดิตถ์แล้วก็เลยไปทางอีสานตอนบนกันนี่แหละครับนะพวกอะไรเลยหนองคายบึงกาฬอุดรอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่แล้วนะฮะ
นะครับ อันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังนะถ้าเกิดว่าที่ไหนที่เราบอกมาแล้วตอนนี้ยังไม่ได้ท่วมหรือก็ต้องเฝ้าระวังต้องระวังกันด้วยเหมือนกัน
ใช่นะฮะอุ้ยตายขออภัยฮะ
นะครับ เสียงให้ลั่นด้วยนะครับนะ
ฮะ ขออภัยฮะและในช่วงนี้นะครับข่าวแรกของเราต้องขอขอบคุณนี่เลยฮะ
ครับผมนะกับเครื่องดื่มนะครับนะ
นี่
นี่เลยครับเครื่องดื่มคิงผงสำเร็จรูปเครื่องดื่มมะตูมผงสำเร็จรูปและเครื่องดื่มเก๊กฮวยผงสำเร็จรูปตราแม่แจงครับผมนะฮะสำหรับในเรื่องราวแรกนี้เลยด้วยนะครับ
อ่านะฮะ ใช่แล้วนะฮะ
นะแล้วก็ให้พวกเราได้เฝ้าระวังรวมทั้งถ้าเกิดว่าใครอยากร่วมบริจาคนะครับก็สามารถตอนนี้นะไปบริจาคที่องค์กรทำดีก่อนได้เลยด้วย
อืม ใช่แล้วนะฮะ
นะครับเพราะตอนนี้มันยังไม่มีอะไรเข้าไปตอนนี้พี่บุ๋มไปเร็วกว่าเพื่อนเลย
ใช่แล้วนะก็คาดการณ์ไงเพราะว่าเขามีการประเมินกันแล้ว
เมื่อเช้าเลยอ่ะพี่
อืม
ผมอ่ะนั่งจัดรายการอยู่ตอน6 โมง 7 โมงผมมีรุ่นน้องรู้จักเปิดร้านกาแฟอยู่ริมน้ำกกในตัวเมืองเชียงรายเลย
อืม อ่า
เวลาปกติแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาจากแม่น้ำกกนี่แหละแต่แม่น้ำกกก็จะคล้ายๆกับเจ้าพระยาเขาผ่าอยู่ในเมืองปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแล้วก็จะท่วมกลางเมืองเลย
อืม เออ
ถ่ายมาเนี่ยตอนเนี้ย ยังไม่เข้าถึงร้านนะแต่ก็เริ่มปริ่มแล้วก็แล้วน้ำแรงมากพี่
ใช่แล้วก็คุณจะขึ้นเร็ว
น้ำนี่เป็นสีแบบสีน้ำตาลเลยอ่ะ
เออใช่น้ำป่านะน้ำป่า
แล้วก็แม่น้ำกกอ่ะ อยู่ในแม่น้ำกกอ่ะผมยังแบบเมื่อเช้าก็ยังทักไปอยู่เลยนะฮะว่าแบบว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะสำหรับทางเชียงราย
อืม อ่า ใช่นะครับอ่ะมาที่ข่าวที่2ของเรานะฮะสนับสนุนข่าวที่2นี้โดยงาดำอินน่าฮะนี่ต้องบอกเลยนะฮะว่าเป็นสุดยอดอาหารที่วันนี้พี่ท็อปได้ทานแล้วเรียบร้อยวันนี้ทานเป็นสูตรบรอกโคลีเป็นงาดำคั่วแท้
นะครับ ครับผม
100% ผสมบรอกโคลี
แล้วก็ขึ้นช่ายด้วยนะครับกับอินน่างาดำคั่วแท้ 100%
เออนะฮะแล้วก็ ทานง่ายมากก็เทใส่แก้วนะฮะแล้วก็ใส่น้ำร้อนชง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 
แล้วรสชาติเขาเป็นยังความหวานหวานงี้ไหมั
มันก็น วๆแบบกำลังดีเลยอร่อยมาก
มีความหวานหวานอย่างงี้ไหม ผมแบบไม่ค่อยได้กินผมก็เลยอยากจะรู้ว่าแบบว่ามัน
ใช่ มีความหวานแล้วก็มีความมันๆแต่ว่าน้ำครีมเทียมเนี่ยมันมาจากน้ำมันมะพร้าว
อา
มันก็เลยทำให้มัน่ไม่ใช่มีไขมันทรานส์
ก็จะบอกเลยถ้าครีมเทียมไปกินสุ่มสี่สุ่มห้านี่ไม่ดีนะไงนะ
ใช่
มันจะเหมือนแบบอารมณ์เหมือนแบบพวกเนยมาการีนหรืออะไรมันจะเป็นพวกไขมันทรานส์
เออมันก็จะเพิ่มไขมันในเลือดอะไรอย่างนี้
หรือพูดตรงๆมันคือไขมันเลวอ่ะไขมันมันจะมีไขมันดีไขมันเลว
ใช่ถูกต้องนะฮะแต่อันนี้เป็นไขมันดีเพราะว่าเป็นไขมันที่มาจากน้ำมันมะพร้าวนะฮะและที่สำคัญคือไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ใส่วัตถุกันเสียมี3สูตรใช่ไหม
โอ้ ครับ ใช่ครับนะก็เป็นสูตร original เลยด้วยนะครับก็เป็นสีดำเลยนะครับเป็นงาดำคั่วแท้100%แล้วก็มีตัวที่เป็นที่บอกสูตรที่พี่ท็อปบอกเป็นงาดำคั่วแท้100%ที่มีผสมส่วนผสมของผักขึ้นช่ายแล้วก็บรอกโคลี
อืม แล้วก็ยังมีอีกสูตรหนึ่งนะครับเป็นสูตรงาดำคั่วแท้ 100% นะครับสูตรที่ผสมข้าวโพดฟักทองและลูกเดือยอันนี้ก็ชิมแล้วเมื่อวานนี้อร่อยมาก
นี่ สายธัญพืชเบต้าแคโรทีนทั้งหลายแหล่
หนึบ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 เออ
หนึบๆเลยเหรอ
หนึบหนึบมันจะมีความนัวๆหนึบหนึบหน่อยๆ
เอออยากรู้เป็นยังไง
เออ เอาเดี๋ยววันหลังจะเอามาชิมเอามาลอง
เดี๋ยววันหลังมาลองเดี๋ยววันหลังมาลองเลย
นะเออนะฮะ
เออมาลองกินทีละอัน test กันดูทีเลย
อะไรอย่างนี้เลยนะดีมากอ้าวคราวนี้มาดูเรื่องราวของ10ประเทศที่สนุกที่สุด ประเทศที่สนุกที่สุดเขามีการประเมิน
เอาอะไรมาวัดว่าสนุก
เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง
เพลงสนุกเที่ยวสนุกกินสนุกหรืออะไรสนุก
คืออย่างนี้ เออคือ บรรยากา ศของประเทศ
มันเหมือนไปแล้วมันแบบทำให้เรามีความสุขสนุกไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
เอออะไรอย่างเงี้ยนะฮะโดยล่าสุดนี้นะเมื่อปี 2024 เนี่ยนะฮะ
อือฮึ
ก็คือเขามีการจัดอันดับของ US News World Report
ครับ
ของอเมริกาเลยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของหมวดความสนุกและประเทศที่ สนุกกับการผจญภัย
อ่า
มีแบบนู่นนี่นั่นให้แบบว่าดู
ละมั่งกระสู้อีเก้งอะไรอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยใช่เหรอ
เอออะไรเงี้ยมาหมดเลย
<laughs> ก็บอก
มาหมด
ผจญภัยเราก็นึกไปถึงเออว่าบุกเข้าไปป่าอเมซอนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่คือบอกว่ามีเหมือนแบบมีอะไรหลายๆอย่างอ่ะคือไม่ใช่แบบเป็นประเทศที่เรียบง่ายิ
ช วๆ
ชิลๆอะไรอย่างงี้
ถ้าเกิดว่าใครชอบแนวนั้นก็สามารถไปได้ไอ้ถ้าเรียบง่ายเช่นแบบสมมติภูฐานภูฏาน
อืม เอออะไรเงี้ยเออ
อะไรอย่างเงี้ย หรือ แบบ
slow life อะไรเงี้ย
slow life หรือแบบ
แต่อันนี้ไม่ใช่
ถ้าเมาดิฟก็บอกว่าไปนอนดูทะเลอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่
เอออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้เขาจะจัด
entertainment อะไรอย่างเงี้ย
entertainment มีความสนุกสนาน
เอ้า อยากรู้เลย
มีความหลากหลายแกคิดว่าประเทศไทยติดไหม
ถ้าเป็นช่วงปกติผมว่าต้องติด
ต้องติดใช่ไหม
ประเทศเราเนี่ยนะ
อ่า
เป็นประเทศที่เอาพูดถึงเรื่องของกินก่อน
อ่า
เป็นประเทศเอาประเทศอื่นก็อาจจะมีก็ได้นะแต่ว่าเราไม่เคยไปผมไม่เคยไปแต่ผมว่าเท่าที่ตัวเองเคยไปมาเนี่ยต่างประเทศเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอเชีย
อ่า ฮ่า
ยุโรปบ้านเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีความสุขกับการกินเนี่ยประเทศหนึ่งเลยดึกดื่นเที่ยงคืนแค่ไหนก็มีร้านนู้นร้านนี้เปิด
จริง จริง
หิวตอนไหนก็ออกไปหาของกินได้ไปเที่ยวได้มีตลอดเวลาโอ้โห เมืองนอกเนี่ยเอานอกอะไรสมมติใกล้ๆแต่ผมเคยไปสิงคโปร์บางที5 ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยไอ้ร้านไอ้ที่ถนนน่ะไอ้ถนนที่เขาแบบว่านั่งกินนั่งชิวปิดหมดแล้ว
เออใช่ถูก
อะไรเงี้ยแล้วร้านอาหารก็บอกว่า
แล้วก็อยู่ไกลนะ
แล้วอยู่ไกล
อย่างถ้าเกิดอย่างอเมริกาเนี่ยเซเว่นนี่แทบจะไม่มีนะ
ใช่
กลางคืนนี่แทบจะต้องมีของตุนอยู่ในบ้านเพราะว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตปิดแล้ว
ถูก แล้วเคยไปอยู่ที่นี่กำลังบอกเหมือนกันนะฮะบางทีเสาร์อาทิตย์แต่ห้างยังปิดเลยนะ
ใช่วันอาทิตย์ถ้าเป็นยุโรปนี่เขาปิดหมดเลยนะ
<laughs> เออ
ฉันเคยไปยุโรปค่ะแล้วพอไปถึงวันแรกเว้ยเป็นวันอาทิตย์
เออ อ่าก็กะว่าอุ้ยวันหยุดคนคงออกมาเที่ยวกันแบบบ้านเราอ่ะ
เออวันหยุดโอ้ ฉันเดินไป
ผีจะหลอกเหรอ
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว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 นี่คือแบบ
นี่ที่ไหนเนี่ยเออ
เมืองอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยทำไมไม่มีรถแทบจะไม่มีเลยอ่ะ
เออ
เขาอยู่ในบ้านกัน
ใช่
เขาอยู่แค่จะไม่ออกมาเลยแล้วก็ร้านนะจะหาซื้อน้ำ
ครับ
เดินไป2 กิโลกว่าจะเจอร้านน้ำอ่ะโอ้โหตายประเทศไทยของเราเนี่ยสุดแล้ว
<laughs> ใช่ใช่ ถึงบอกว่าประเทศไทยนะเอาจริงๆนะคือประเทศไทยช่วงนี้มันแบบว่ามันมีเรื่องที่เรารู้เยอะอะมันเไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมเอยปัญหา
อืม
เพื่อนบ้านมาวุ่นวายอะไรกับเราเอยหรืออะไรอย่างเงี้ยหลายๆมันก็เลยทำให้ช่วงนี้มันอาจจะแบบมีข่าวที่ทำให้แบบมันแบบชวนไม่สนุกเยอะหน่อย
เออใช่แต่ว่า
อะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นปกติแล้วโหผมว่าบ้านเราเนี่ยเป็นที่แบบสนุกที่หนึ่งในโลกเลยแหละ
ประเทศไทยของเราก็ติดครับมาดูที่ว่าจะติดในอันดับที่เท่าไหร่
อันดับเท่าไหร่อ่ะมา
เริ่มมาที่อันดับที่10ฮะ
มาครับ
อันดับที่10คือฝรั่งเศส
อ่า
อ่าก็ถือได้ว่าโอเคนะเป็นเมืองของความสวยงาม
อ่ากลางคืนเขาก็จะมีกลางคืนเขาก็จะมีไฟประดับหอไอฟงหอไอเฟล
คนก็ไปแบบเออสนุกเอออะไรเงี้ยเออ
ล่องเรือแม่น้ำอะไรอย่างนี้นะฮะตรงกลางเมืองปารีสอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีมีคือพูดง่ายว่ามีแบบชีวิตทั้งกลางวันและมีกลางคืนแบบ nightlife บ้าง
อ่ามันก็เลยทำให้สนุกไง
มูแลงรูทอย่างเงี้ยเออ
อ่า อะไรอย่างเงี้ยเออนะฮะอันดับที่เก้าคือนิวซีแลนด์
นั่นเหรอเออเรารู้สึกว่านิวซีแลนด์จริงๆมันน่าจะเป็นแบบธรรมชาติเออแกะเกอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ แต่ว่าก็น่าจะมีแบบสถานที่ท่องเที่ยวเยอะๆอะไรเงี้ยก็ดูสนุก enjoy
เออผมไม่เคยไปเนอะ
อันต่อมาคือโปรตุเกส
โปรตุเกสเขาทำอะไรกันผมไม่รู้เลยเออไม่เคยไป
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ เออออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียก็จะมีชายหาด
มีชายหาดมีเล่นมีทะเลให้เล่นแล้วแบบทะเลกับแบบตึกตึกเมืองเมืองอยู่ไม่ไกลกันเลยด้วย
ทะเลทะเล อ่าใช่ก็ดูจะ entertainment ไง
เออแต่โหของแต่ว่าเอาจริงนะ เขาเรียกว่าค่าครองชีพก็แอบสูงเหมือนกันนะออสเตรเลียเนี่ยที่ไปมันแบบโอ้เยอะสูงกว่าแบบสูงจนแบบโอ้เออสูงเนอะอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าจะสูงขนาดนี้เลยเหมือนกัน
อ่า ใช่ อืม ใช่ อ่าอันดับต่อไปอันดับหกคือประเทศกรีซ
กรีซเหรอฮะ
อันนี้ก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันกรีซ
เออกรีซก็แต่ว่าเมืองสวยนะพวกซานโตรินีริมทะเลสีสันงดงามอาจจะแบบมีแบบว่าแบบที่บอกอะแบบว่านอกจากในเรื่องของแบบพักผ่อนริมทะเลแล้วก็มีกิจกรรมอะไรอย่างนี้ด้วยต่างๆนะฮะเออ
เอออะไรเงี้ยอาจจะเออ อะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยดูสนุกใช่ไหม ต่อไปอันนี้โอ้โหอันนี้ก็แน่นอนเลยอันดับห้าคือเม็กซิโก
ทำไมอะ
ค่ะก็จะมีสีสันอะไรของเมืองอะไรเงี้ย
ตะดึงตึงตึงตะดึงตะดึงตะดึงตึงตึงตะดึงตะดึง
เออ เป็นเมืองดนตรีไงเป็นเมืองเป็นเมือง ของดนตรีเออความสนุกสนาน
อ่าอ่า เราบอกว่าแบบว่าพวกแบบว่าเม็กซิโกพวกอะไรกอนซาเลสอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ
จาไมกาอะไรเงี้ยเหรอ เอออะไรเงี้ยเหรอเออ นะฮะอ้าว
นึกถึงการ์ตูนเมื่อก่อนตอนเด็กๆอะไรสปีดดี้กอนซาเลสที่มันเอาวิ่ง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 เร็วๆแล้วก็ใส่หมวกแล้วก็เต้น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 อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
ใช่ นะฮะต่อไปอันดับสี่คืออิตาลี
อ่าอิตาลี
อ่าอิตาลีเคยพี่ทักเคยไป
ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นเมืองแฟชั่น
ใช่แล้วก็จะมีพวกสถาปัตยกรรมเรื่องของวังเวิงหรือว่า
อ่าวัง
อะไรอย่างเงี้ยเออ
หรือว่าพวกนครวาติกันผมไม่อยากไปนครวาติกันเออนะฮะไม่เคยไปเลยด้วย
ใช่ใช่อู้สวยมากโบสถ์เบิร์ดก็สวยแล้วก็แบบว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ฝรั่งอ่ะคือถ้าเกิดเป็นอิตาลีอ่ะถ้าเกิดเป็นช่วงหน้า
ใช่ อ่า
summer เขาอ่ะคือ
ครับ
summer เขาก็ประมาณยี่สิบ
ครับกำลังดีกำลังดี
ยี่สิบ กำลังดีเขาจะใส่เสื้อกล้ามกันออกมา
ไม่ร้อนไปเออแล้วก็เดินชิลกัน
ฉันจะ 20แล้วใส่แจ็คเก็ตแล้วนะ20 อะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึก
ใช่แต่ของเขานี่เขาแบบแทบจะกางเกงขาสั้นเสื้อยืดกันเลย
แล้วเขาก็ดื่มเบียร์
อ่า
เขาจะมา drink เบียร์กันแบบตั้งแต่กลางวันเลย
ด้วยความที่บรรยากาศเขาสวยงามเมืองเขาจะมีพวกศิลปะ
เขากินเบียร์แทนน้ำเปล่า
ไมเคิลแองเจลน้ำเบียร์ถูกกว่าน้ำเปล่าอีกพวกแถบแถบทั้งนั้นอะแถบแถบทางยุโรปอะจริง
เออใช่ถูก จริงๆเขาก็นั่งกินดิ้งดิ้งดิ้งอะไรกันอย่างเงี้ยสนุกอิตาลีเคยไป
เบียร์ถูกกว่าอีกนะฮะอ่า
อันดับสามอ่ะ
ครับ
ไทยแลนด์
ไทยแล
เอ
Welcome to Thailand
เออ
Come come where you go เอออ่ะจริงไทยแลนด์นี่เราไม่มีอะไรต้องอธิบายกันเลย
อ่าใช่สนุกจริง
เรานี่ มีทั้ง Night Life เที่ยวมีทั้งเที่ยวกลางวันก็ได้เที่ยวกลางคืนก็ได้เที่ยวแบบพ่อแม่ชอบผู้ปกครองชอบก็ได้เที่ยวแบบเด็กๆชอบก็ได้เที่ยวแบบคนแก่ผู้ใหญ่ไปไหว้พระก็ได้ได้เหมือนกันเที่ยวแบบ
ๆอ่า ใช่ อ่า อืม
family โอ้โหประเทศไทยเราเนี่ยแบบ
ติดอยู่แล้ว
จริงๆผมเชื่อว่าต้องติดผมเชื่อว่าต้องติด
ติดอันดับสามเลยเออนะฮะอันดับสอง
ใครใครแจ๋วกับเรา
บราซิลบราซิล
บราซิลเนี่ยนะ
เออบราซิลเขาก็มีแบบว่าพวกบอลเบิร์นกีฬาพวก
เออ
อะไรอย่างงี้ไง
เออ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 
บรรยากาศอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าให้ดูแบบว่าการแต่งเมืองอะไรอย่างเงี้ยสถานที่ท่องเที่ยวบราซิล
เออเออไม่เคยเราอ่ะพอพูดถึงบราซิลเลยคิดถึงแต่ฟุตบอล
เออใช่
เออเราก็เลยไม่รู้ว่าเออเขามีเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วแต่รู้เดี๋ยวว่าสาวๆสวย
เออ
เต้นแซมบงเต้นแซมบ้าอะไรอย่างนี้เลยด้วยเออแล้วก็แบบว่าแบบแล้วก็แบบว่าฟุตบอลเนี่ยบราซิลจะนึกออกอยู่ประมาณนี้
อะไรอย่างเงี้ยเออ เออและอันดับหนึ่งของเรานะฮะ
อยากรู้เลย
ในหมวดของประเทศที่สนุกสนานในเรื่องของการผจญภัยและก็
ครับ
entertainment คือประเทศ สเป
โอ้โหสเปนมาอีกแล้ว
น
ไอ้คราวที่เขาวัดขนาดนี่ใช่สเปนไหมไม่ใช่ใช่ไหม
จำไม่ได้แล้วว่าอันนั้น
เออ <laughs> ไอ้ที่เขาวัดขนาดกัน
เออ
สเปนเนี่ยนะเออแต่สเปนนึกไม่ออกนึกก่อนแต่เขาแดนกระทิงดุ
อ่า
เขาก็จะมีแบบว่ามีแขกมาทาดอร์สมัยก่อนนะที่บอกว่าไปดูกันอัฒจันทร์มีแบบมาทาดอร์แล้วก็แบบมีคนแบบล่อกระทิงอะไรประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็ทีมฟุตบอล
อ่าใช่ เออ
นี่แอตเลติโกมาดริดเอยริวมาดริดเอยเนี่ยอยู่ในเมืองมาดริดแต่ผมไม่รู้เขามีอะไรบ้าง
ใช่ อะไรอย่างเงี้ยคือ มูดของมูดของประเทศมันจะออกไปแนวสนุก
อ่า
มีกิจกรรมมีอีเวนต์มีนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วก็มีทีมฟุตบอลอะไรแบบเนี้ยนะฮะ
มีสถานที่ท่องเที่ยว
เออไม่เคยไปเหมือนกันสเปนไม่เคยไป
ชายสเปนก็ไม่เคยไป
ดูแต่ฟุตบอลอย่างเดียว
เออ
นะครับนะก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับใครมีโอกาสนะได้ไปหรือว่ายังไงนะครับส่งข่าวส่งคราวหรือว่านะครับมาเล่าสู่กันฟังได้ด้วยอีกเหมือนกันนะครับนี่ก็คือ10อันดับประเทศที่เขาบอกว่าสนุกใครมีโอกาสอยากจะไปหาความสุขความสนุกในชีวิตเอาไปเที่ยวได้
นะฮะ ใช่ อืม เป็นแนวที่เกิดว่าชอบ adventure หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยกิจกรรมเยอะ
อ่า แต่จริงบ้านเรานี่ก็ครบถ้วนแล้วเลยเหมือนกันนะ
ใช่เอาไปเที่ยวที่บ้านเราก็ถือว่ายังไม่ครบเลยนะ
อ่าจริง
เออ
แล้วก็มีเที่ยวให้เที่ยวเที่ยวหลายแบบเลยด้วยเหมือนกัน
ใช่
นะครับเที่ยวทะเลก็ได้เที่ยวภูเขาก็ได้
นะฮะ อืม
เออเที่ยวธรรมชาติก็ได้
ฮะ
เที่ยวอะไรอีกอะเที่ยวแบบว่าเที่ยวเขาแล้วเป็นความเจริญ entertainment กรุงเทพนี่ก็ได้
อืม
มีครบๆเหมือนกัน
ใช่แล้วนะฮะอ่ะและในช่วงของท็อปกี้นะครับทั้งสองข่าวนี้นะโดยเฉพาะข่าวที่2นี้ต้องขอขอบคุณอินน่างาดำคั่วแท้
ครับ
100% นะฮะซึ่งเป็นงาดำคั่วแบบ
ใช่ครับ
100% ไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลและไม่ใส่วัตถุกันเสียทั้ง3สูตรเลยครับทั้งสูตร original มีแบบงาดำคั่วแท้แบบ
ครับ
100% และสูตรที่ผสมกับข้าวโพดฟักทองและลูกเดือยและสูตรที่3ก็คือ
อ่า สูตรของพี่ผสมผักขึ้นช่ายและบล็อกเกอรี่ครับ
สูตร อันนี้พี่ท็อปชอบมาก
อร่อยกว่ามันต่างกันยังไงมันต่างกันยังไง
เขาบอกอร่อย มันก็มันได้ความหอมคนละแบบ
อ่า
ด้วยความหอมแล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้พวกแนวฟักทองข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
เป็นผักสีเหลืองมัน
สีเหลืองเบต้าแคโรทีนทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ
เออ อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ชอบผักใบเขียวเพราะมันเป็นคนกินผักสดไง
ผักใบเขียว อ่า
ก็เลยจะชอบ
แล้วบรอกโคลีเอยเนี่ยไอ้ขึ้นช่ายที่เป็นไอ้ขึ้นช่ายใหญ่ๆที่เขาบอกปั่นพวกผลไม้หรือว่าพวกอะไรอย่างงี้กินมันจะดีร่างกายมาก
เออ บรอกโคลี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันดีแล้วมันดีต่อ คือมันไม่ต้องไปย่อยเยอะ
อ่า
คือถ้าเรากินผักสดอะมันก็ดี
มันต้องมันเออแต่มันย่อยเยอะ
เออมันจะเกิดแก๊สเกิร์สอะไรอย่างนี้แต่อันเนี้ยมันแบบว่ามันสำเร็จมาแล้วมันเขาถูกผ่านกรรมวิธีกันย่อยง่ายด้วย
<laughs> จริง ใช่ครับใช่ ย่อยง่าย นะครับ
แล้วก็คุณประโยชน์ของงาดำอันนี้ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว
เออมาเต็มอยู่แล้วเลยด้วยนะครับ
สุดยอด เรื่องมะเร็งเรื่องของ antioxidant ต่างๆด้วยนะฮะก็ไปอุดหนุนกันเลยครับอินน่างาดำคั่วแท้
อ่าครับผม อ่า
100% ครับ
ครับผมและนี่คือช่วงเวลาของท็อปกี้ขยี้ข่าวนะครับเดี๋ยวเราอยู่กับพี่ท็อปต่อไปเลยด้วยนะครับนะตั้งแต่
แล้ววันนี้มีแขกด้วยคุณ
เออใช่
อ่า
วันนี้มีแขกคือน้อง
บักลาครับบักลาครับบักลาคร
บักลาครับบักลาครับวันันี้
บ
TikTok นี่ก็เริ่มโอ้โหมีคนเล่นกันหลายคนเลยด้วยนะ
โอ้ยเขาก็เต้นอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยววันนี้จะเต้นกับน้อง
อ่า
อ่า
นี่แล้วก็น้องแล้วเต้นกับน้องนี่ถ้าเกิดว่าผมอยู่ผมจะบอกว่าน้องพี่เต้นกับน้องใช่ไหมเดี๋ยวผมขอไลฟ์สดกับน้อง
เอออ่า
<laughs> อุ้ยขายของเก่งจริงเออเรื่องนนย่าเนี่ย
เออใช่ไหมแต่วันนี้เดี๋ยวจะมาคุยหลายเรื่องอ่ะเรื่องมูของนางนางก็สายมูตัวแม
อ๋อเหรอเหรอเหรอ่เหรอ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 
โอ้ย5 4 3 2วันดีคืนดีนางก็ออกมาลำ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 เอ้าไปเจอที่เอาลำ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 อีกแล้ว
อ๋อเหรอ
เออลำลำเอาต้องไปถามไอ้นางอาจจะลำแล้วอาจจะได้แบบได้อะไรอย่างนี้
เออใช่ก็จะพอลำไปลำลำลำจนแบบว่าเนี่ยแหละนะจนสายมูเสร็จปุ๊บแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็เลยโอ้โหขายของขายดีเลยด้วยเหมือนกัน
เออ ขายดีเลยเออแล้วก็เรื่องราวของครอบครัวด้วยแต่ก่อนหน้านั้นโอ้โห
เออ อ่าใช่ดิ ผมติดตามอยู่เลยด้วยเหมือนกัน
ชีวิตมาราธอนความรักเหลือเกิน
เดี๋ยวตอนนี้มีไอ้ตัวเล็กแล้วด้วยแล้วก็น่ารักด้วยนะครับนะสำหรับน้องธัญญานะครับเดี๋ยว
อ่า อ่า
วันนี้เจอกันแน่ 11 โมงแล้วก็ในช่องทาง YouTube ก็สามารถติดตามดูกันได้ด้วยใช่ไหมพี่
ใช่แล้วนะฮะเราก็จะขอเพลงก็หย่อนชื่อเพลงมาเลยที่ Line @djkltfm เดี๋ยวเปิดให้
ครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับล่ำลากันไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะฮะในวันพรุ่งนี้อยู่กับพี่ท็อปต่อเลยนะครับวันนี้ท็อปกี้ขยี้ข่าวไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
นะครับ